นอกจากเรื่องเล่าเอเวอเรสต์ตลอดการเดินทาง เมื่อเดินเท้ามุ่งหน้าสู่เมืองปอเจทังกา ณัฐพลได้เจอกับชายชราวัย เจ็ดสิบ ปี ที่คิดใหญ่กล้าใช้ชีวิต อุทิศตัวเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านและนักเดินทางมากว่า ยี่สิบ ปี
นี่คือคุณลุงอ่าปาซังลามาเชอปานะครับ คุณลุงท่านนี้เป็นคนที่อุทิศตนเองเนี่ยมาซ่อมถนน ตามทาง หลายสิบกิโลเมตรฮะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคุณลุงปาซังเนี่ยท่านก็แบกไม้แบกฟืนธรรมดาหากินธรรมดาแถวนี้ แต่ว่าเขาเห็นว่าเส้นทางเนี่ยมันค่อนข้างแคบแล้วก็อันตรายมาก หลายๆหลายๆจุดเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องแทบจะคลานผ่านเลย เขาก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่า เส้นทางดีอยู่เนี่ยก็เลย ไปขอใบอนุญาตในการซ่อมถนนได้แต่ใบอนุญาตนะครับ ไม่ได้เงินไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆเลย ก็คือควักเงินส่วนตัวอย่างเดียว เงินที่ได้ที่ใช้ในการซ่อมเนี่ยมาจากการรับบริจาคระยะทางที่ทำมานี่ก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรจากเมือง เลยดิงมงเชไปนิดหนึ่ง ก็ทำมาเรื่อยๆ ยี่สิบ ปีผ่านมาก็เกือบจะถึงนำเชอยู่แล้วฮะเป้าหมายเขาก็คือไปจนถึงนำเชฮะระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เรื่องราวของปาซังลามะเชอปาระหว่างเส้นทางสู่เป้าหมายของณัฐพล เป็นสิ่งตอกย้ำว่า หากเรากล้าคิดและกล้าทำตามฝัน ย่อมไม่มีอุปสรรคใดจะขวางกันได้
ไม่รู้ว่าเมื่อไร